รักดี <coughs> หัวมันหยัง <coughs>
โน อะไร ยังไม่ได้เรียกเลย
สิบนาทีนะครับ <coughs> ห้านาทีห้านาที เดี๋ยวมาอัดใหม่
คุยด้วยได้นะ น้อง
อย่าปากอย่าปากเงียบเงียบ ตื่นผู้สาวก่อน
อืม
สาวไทบ้านใดครับ <coughs> หน้าตาจั่งซี้ สาวอุดรแน่เลย <coughs> อย่าหัวอย่าหัว
อะไร
หัวเฮ็ดหยัง
งง <laughs> ไปกดอะไรไม่รู้อ่ะ อยู่ไม่ไหว
งงหยังบัดนี้ <coughs>
ขออภัย
ขออภัยเฮ็ดหยัง
กินต่อ
เบิ่งอันนี้แหละเขาสิเครียด ไปเบิ่งอันค่ายอื่นก็บ่ได้
สวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เป็นตาอัดเดะ เดี๋ยวนี้มีแต่คนตารักมาไล
สวัสดีค่ะ
เออ มันได้อานิสงส์อยู่แล้ว
งงง
ให้คนเบิ่ง ให้คนได้เบิ่งความคนงาม เรา เราอานิสงส์เราก็สิได้ ได้เห็นคนงามงาม ได้พ้อคนงามๆนะ
สวัสดีค่ะ
ขนาดไปซื้อเสื้อมื้อนั้นเนาะ อยู่บ้านสังกะรีเนาะ พะละไปซื้อไปซื้อเสื้อซื่อซื่อเนาะ เขาเจ้าขี่รถเก๋งมาจอด
วันนี้ฝนตก
ย่างลงมาแล้วว่าตารักคักเนาะ
อยู่ๆฝนก็ตก
บ่ได้นัดหมายกันเลยเดะเนี่ย มาซื้อเสื้อผ้านะอยู่ตลาดนัดนะ มาแบบว่าย่างมาผู้เดียวนะ เอ้ยย่างมากับแม่ตู้ น่ารักคัก เหลียวเบิ่งเนาะเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งตากันเนาะ
สวัสดีค่ะ
บ่แม่นเหลียวเบิ่งตากันดอก เหลียวเบิ่งหน้ากันเนาะ
สวัสดีค่ะ
จ๊ะเอ๋ซั้นดอก <laughs> ตารักคัก สิบนาที โอเค โอเค
ขอบคุณค่ะ
Nobody I'm nobody I'm nobody โอ้เหี่ยออกแล้วนั่นวะ
แถวนี้ฝนตกอะทุกคน
มีเงินนะ รวยๆซื้อลู่วิ่งมาไว้นะ แล่นแม่งมื้อละสามชั่วโมง แล่นมื้อละชั่วโมง เปิดเพลง แล่นจนเหี่ยแตกพู้นล่ะค่อยเซา เหี่ยแตกหลายหลายเลยแบบ จนว่าสิรู้สึกว่าสิเบิดตัวนะ
ฝนตกแรง
แล้วก็ซื้อสปอนเซอร์มากินบัดนะ
แถวนนท์
กินน้ำเย็นเย็นเป็นตามีแรง อาบน้ำนี่มีแรงคัก ผู้สาว
สวัสดีค่ะ
ไทบ้านใดนะ คือน่ารักแท้ นั่นแหละ <laughs> อย่าหัว
เราพูดไม่เก่งอ่ะ
อย่าหัว อย่าหัว บ่ต้องเว้าหยังนั่งอยู่ซื่อซื่อก็ได้
อืม ขอบคุณค่ะ ขออภัยในความพูดไม่เก่ง
พูดไม่เก่งก็นั่งทำน่าน่ารักน่ารัก ก็ได้
You is so beautiful girl so thank you นะคะ ขอบคุณค่ะ
เก้านาทีเนาะ เลขงาม เอาเลขเก้าดีกว่าเอาเลขเก้าไว้
อยากพูดเก่งๆต้องทำยังไงคะ
เก้านาที
พูดไม่เก่งอ่ะ
เก้าจุดเก้าเก้า เอ้ย เก้าจุดห้าเก้า
แก้มเยอะไง
เก้าจุดเก้านาทีเก้าจุดเก้านาที
อือฮึ คุยด้วยได้ไหมอ่ะทุกคนคุยด้วยได้ไหม
เออเลขเลขใหม่ เลขเอกลักษณ์เรา
ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่เก่ง
เก้าจุดเก้านาที
สวัสดีค่ะ
เว้าบ่เก่งก็นั่ง นั่งตะฟังเพลง เปิดเพลง ขอเพลงมาได้เด้อค่ะ ก็ว่าตั่วเนาะ
มาดึงมาดึง
หน้าแดงแล้ว
แก้มเยอะ ฝากติดตามด้วยนะคะ พูดไม่เก่งอ่ะ
บ่เชื่อดอกว่าเว้าบ่เก่ง
น่ารัก ขอบคุณค่ะ
บ่เชื่อดอก
แต่ผมฟูอืม
เว้าบ่เก่งก็มาไลฟ์ซื่อซื่อก็ได้
ฟูจริง
อัดไว้แล้วเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ฟูธรรมดาฟูมากด้วย
อืม บ่เสียดายแล้ว มีคลิปแล้ว
สวัสดีค่ะ
หลายคนที่มา
เดี๋ยววันหลังจะ
มาแบบมามื้อเดียวสองมื้อ
เซ็ตผมก่อนมาเปิดไลฟ์นะคะทุกคน
บ่ได้อัดไว้เนาะ ว่ากะว่าสิอัดให้ให้มันได้หลายที่สุดนะ ผู้สาวน่ารักน่ารักนะ
เพิ่งกลับมา ไม่ได้ทำไทยเลย
แต่ว่ามันก็ โอ้ย ไผสิไปเฮ็ดได้เนาะ มีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวเนาะ คันมีอยู่จักสามเครื่องนี่เนาะ
อื
อัดจักสามคนพร้อมกัน
ม เราไม่ต่อยไหมต่อยเลยเหรอแรงมาก
มันสิได้หลายคลิปอยู่ แล้วก็เอาทยอยเอาลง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 ให้มันเบิด
ผู้หญิงตัวเล็กๆเองนะ
เจ็ดนาทีแล
สวัส้ดีค่ะ
วครับ เก้า สิเอาเก้านาที
สวัสดีค่ะ
เก้าจุดเก้านาที
ทุกคนคุยด้วยได้นะ
เป้าหมายของเรา เป้าหมายของอ้ายบ่มีหยังหลาย อัดแล้วก็ลง YouTube อย่างเดียว
สวัสดีค่ะ
ว่าแต่มีคนเบิ่ง หนึ่งคนติดตามคือเบิ่งหลายแท้วะ สองร้อย
ชื่อบีมค่ะ
สองสามร้อยกว่าวิวแหม
หมูน้อย
ผู้ใดเบิ่งให้วะ
ชื่อใหม่หนูหมูน้อยชื่อน่ารักอะหมูน้อย เนี่ยเอ็นดู
คันแม่นเบิ่งพันวิวนี่
อืมขอบคุณที่เอ็นดูนะ
งงเลยเดะนี่
อี
ติดตามอยู่ผู้เดียวหนึ่งเนาะ สิแชร์ไปทาง Facebook คือเก่าหั้นล่ะ
ชื่อหมูน้อยก็น่ารักดีแต่แปลกๆหนูอ้วนเหรอ แค่แก้มเยอะเอง ขอบคุณค่ะ
เอวี girl สาม จี สี่ จี นะ คนลาวเว้าเนาะ
ขอบคุณของขวัญ
ห้า จี ห้า จี แล้ว หัวแม่นหยัง
สวัสดีค่ะ
ไทบ้านใดนี่ อย่าบอกเด้อว่าสาวหนองคาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ใกล้ใกล้นี่ล่ะ บ่อยู่บ่ไกลดอก อุดร หนองคาย ขอนแก่น
สวัสดีค่ะ
อา เอาอยู่ มักอยู่ค่ะ มักอยู่ครับ
อืม เรื่องหอมเช้าเย็นเลยเหรอ
เก้าจุด เก้าจุดสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า